ศาสตราจารย์ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.กล่าวว่าสจร.ได้เปิดให้บริการศูนย์บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 พระจอมเกล้าลาดกระบัง ตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่แก่นักศึกษาบุคลากร รวมถึงกลุ่มคนที่ทำงานเพื่อสาธารณะในพื้นที่สจร.และบริเวณใกล้เคียง ภายใต้นโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมหรืออว.เพื่อเตรียมความพร้อมสถาบันให้สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด สอดคล้องกับ 1 ใน 4 ทางรอดประชาชน ให้พ้นวิกฤตจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของสจร.ด้านการระดมฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมาย และประชาชนตามพื้นที่ยุทธศาสตร์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ โดยที่ผ่านมาสจร.ได้ให้บริการวัคซีนไปแล้วกว่าจำนวน 50,000 โดส และเตรียมเปิดให้บริการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็ม 2 วันแรก 31 สิงหาคม 2564 ทั้งนี้นักศึกษาบุคลากรตลอดจนกลุ่มคนที่ทำงานเพื่อสาธารณะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์และพิมพ์เอกสารสำหรับการเข้ารับวัคซีนเข็มที่ 2 ได้ที่เว็บไซต์ covaxin.kmitl.ac.th/quicksearch พร้อมนำมายื่นณหอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการเข้ารับบริการ โดยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและกิจกรรมต่างๆของสจร.และศูนย์บริการวัคซีนโควิด -19 พระจอมเกล้าลาดกระบัง ผ่าน www.facebook.com/kmchospitalbykmitl หรือ www.facebook.com/kmitlofficial